ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีจากธนาคารออมสินนะครับ วันนี้ธนาคารออมสินเขาได้เตรียมความพร้อมที่จะปล่อยสินเชื่อ Mobile Banking ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับโดยวันนี้เนี่ยผู้กู้ไม่จำเป็นจะต้องไปที่ธนาคารออมสินอีกต่อไป เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรา คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยนะครับว่าในต้นปี 64 เนี่ยธนาคารจะเปิดตัวโครงการปล่อยสินเชื่อผ่านโมบายแบงกิ้งเพื่อสู้กับหนี้นอกระบบ และสถาบันการเงินรายย่อย ภายใต้แพลตฟอร์ม MyMo ที่ปัจจุบันเนี่ยมีผู้สมัครใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยรวมกว่า 8 ล้านรายแล้วนะครับ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาแอป MyMo ทำได้เพียงการตรวจสอบธุรกรรมการเงินเข้าออกเท่านั้น ยังไม่มีธุรกรรมในการให้กู้ ล่าสุดเนี่ยธนาคารกำลังพัฒนาระบบ ที่คาดว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะแล้วเสร็จและนำมาให้บริการในส่วนของการกู้เงินได้แล้วนะครับสำหรับการให้กู้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ยอาจเป็นครั้งแรกในระบบธนาคารที่จะมีการให้กู้ผ่านโมบายแบงกิ้งโดยที่ผู้กู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาอีกต่อไป เพราะได้มีการยืนยันตัวตน สิ้นสุดบนโทรศัพท์มือถือได้ทันที และธนาคารจะเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานอื่น ๆ รวมถึงการซื้อข้อมูลจากธนาคารอื่น ๆ เพื่อประกอบการพิจารณาอนุมัติเงินกู้ เมื่อธนาคารอนุมัติวงเงินกู้แล้วเนี่ยการลงนามในสัญญาจะเป็นลักษณะสัญญาอิเล็กทรอนิกส์นะครับขณะเดียวกันลักษณะเงินกู้ผ่าน MyMo เป็นการออกแบบให้สอดคล้องกับวิถีของลูกค้ารายย่อย และพ่อค้าแม่ค้าในตลาด โดย MyMo ที่ให้วงเงินสินเชื่อ 10,000 ถึง 20,000 บาท อัตราดอกเบี้ยสามารถคิดเป็นรายวันได้ เช่น กู้วันนี้ คืนวันพรุ่งนี้ก็คิดดอกเบี้ยเป็นรายวันเป็นต้นนะครับ และธนาคารจะจ้างพนักงานที่เกษียณแล้วเนี่ยมาเป็นคนเดินเก็บเงินในตลาดสด โดยคิดค่าทำธุรกรรมครั้งละ 3 บาท รูปแบบเช่นนี้จะสอดคล้องกับวิถีพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายวัน และในระยะยาวสามารถเพิ่มวงเงินกู้ได้สูงสุดถึง 50,000 บาทต่อรายนะครับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารเพื่อเงินกู้ผ่าน MyMo เนี่ยมีอัตราที่ต่ำกว่าสินเชื่อฟิโกไฟแนนซ์ก็คือผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดที่อยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง และสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพนาโนไฟแนนซ์ที่คิดอัตราดอกเบี้ย 13% และต่ำกว่าอัตราเงินกู้ดอกเบี้ยนอกระบบ และอาจใกล้เคียงกับดอกเบี้ยธนาคารประชาชนของธนาคารออมสินที่อยู่ในระดับ 12% นะครับ และนี่ก็คือการเตรียมความพร้อมของธนาคารออมสินนะครับ ที่จะดำเนินการให้สินเชื่อผ่านโมบายแบงกิ้งโดยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปที่ธนาคารอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับว่า จะมีการเปิดให้กู้ในระบบดังกล่าวเนี่ยเมื่อไรอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ